ทำไมเห็นพี่เกลยังครับ มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วเพราะว่าฝนตกทุกคน ชะเดนทำหน้ายังไงเห็นแม่ทำหน้ายังไง
อุ้ยจะชูแม่มาแล้ว
อ้าวเป็นอย่างนี้เลยเหรอบอกมีเหรียญไหมคะโอเคไปเดี๋ยวไปเอาเหรียญที่รถกันเนาะอ๋อเราไปทำหน้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราไปเอาเหรียญไม่เป็นไร ชิวๆนี่แล้วเราจอดตรงนี้เองเนาะโอเคไหมครับสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหนคะ
ไปรับลูกๆกันครับ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศดีมากคือเมื่อกี้ฝนตกนะคะทุกคนวันนี้นะเราจะเรากำลังจะไปรับน้องธันวาก่อนคนแรกใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเราจะไปรับน้องธันวากันนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะไปรับพี่เกลลี่ต่อโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนน้องธันวาเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้แม่เกดมาถึงน้องธันวาแล้วนะคะธันวาอยู่ในโรงเรียนนะเดี๋ยวเรารอธันวากัน เย้ธันวามาแล้วสวัสดีค่ะพี่ๆกันเร็วสวัสดีครับโอ้โหไปเดี๋ยวไปเอาเคปกันวันนี้แม่สั่งเคปไปธันวาด้วย โอ้โหดีใจดีใจแม่มารับดีใจไหมวันนี้เปิดประตูมาเห็นแม่เลยใช่ไหมลูก ไอ้ทำหน้ายังไงเห็นแม่ทำหน้ายังไง
อุ้ยจะชูแม่มาแล้ว
โอ้โหเป็นอย่างนี้เลยเหรออ่ะเดี๋ยวเรารอเอาตังค์กันนะครับ
มันเผ็ดน้องกินไม่
อ้าวธันวาได้เคปแล้วค่ะ นี่น่ากินมาก เดี๋ยวรอก่อนนะครับระวังไฟ
พวงมาลัย
รถตู้มารับพี่พี่ พี่พี่คือรถตู้
ไปไหน
กลับบ้านไงครับ ไปรถโรงเรียนอ่ะไปรถโรงเรียนรู้จักเปล่าอ๋อไปอ่ะหนูไปหาพ่อเลยตรงไปเลยครับตรงไปเลย
ว่านั่งรถเนี้ยจะปาด
โอ้ยอยากนั่งรถตู้กลับบ้านเหรอโอเคเขาต้องไปซื้อแล้วแหละ นี่นะคะทุกคนตอนนี้ธันวาก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปรับใครครับน้องทัน แต่พี่เกลโอเค ตอนนี้นะคะมืดฝนมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับพี่เกลลี่กันนะคะแล้วเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันครับ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นโอเค นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงโรงเรียนพี่เกลลี่แล้วนะคะโอ้พี่เกลลี่เดินออกมาพอดีเลย ชุดแดงชุดแดงชุดแดงทำไมเห็นพี่เกลยังครับ มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วเพราะว่าฝนตกทุกคน ชุดแดงสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้นะคะพี่เกลลี่ขึ้นรถมาแล้ววันนี้เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปแวะเซเว่นกันพี่เกลอยากซื้ออะไรคะ
ไม่ซื้อค่ะ
จริงเหรอแน่ใจโหแม่อุตส่าห์จะให้งบเยอะๆนะวันนี้แต่ว่าพี่เกลไม่เอา
เท่าไหร่
คนละหนึ่งบาทพ่อบอกงบคนละหนึ่งบาททันมาโอเคไหม
แล้ว
ไปทันมาถึงเซเว่นแล้วค่ะพี่เกลลี่มาแล้วเดี๋ยวรอพี่เกลก่อนครับทันมา มาพี่เกลมาเร็ว
ให้งบเท่าไหร่
ให้งบคนเท่าไหร่ดี
หนึ่งร้อยบาท
คนละ คนละเท่าไหร่มามีอยู่ทั้งหมดอ่าร้อย ร้อยร้อยสี่สิบให้งบคนละเจ็ดสิบบาทไปเร็ว งบเจ็ดสิบบาทเข้าเซเว่นนะคะหลังเลิกเรียนเนาะไป เจ็ดสิบรวมกันเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบไปเท่าไหร่คะพี่เกล
เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เอ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอเคอ่ะถือไปอีกสี่สิบด้วยลูก โอเคป่ะเดี๋ยวไปหาซื้อของกินกัน อ้าวได้แล้ว <laughs> ทุกคนค่ะตอนนี้ธันวาออกมารอพี่เกลลี่ข้างนอกนะคะเพราะว่า ธันวาจะมาเล่นหยอดเหรียญสิบบาททุกคนแต่ว่าแม่เกดไม่มีเหรียญนะ สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ มาแล้วพี่เกลจะออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามีเหรียญหรือเปล่ามีเหรียญไหมคะ โอเคไปเดี๋ยวไปเอาเหรียญที่รถกันเนาะไป เดินไปขอพ่อที่รถเลยลูกมีอยู่ คุณพ่อมีคุณพ่อมีเหรียญ มาทำไมอยากหยอดเหรียญเหรอลูกอ๋อเราไปทำหน้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราไปเอาเหรียญไม่เป็นไร ชิวๆนี่เราจอดตรงนี้เองเนาะโอเคไหมครับ ดูทำหน้าดูทำหน้า
ประมาณนี้
นี่มาขอเหรียญแล้วได้สองเหรียญเลยดีใจไหมขอบคุณครับก่อนครับไป อย่าเพิ่งวิ่งนะรอรถอ่ะไปวิ่งไปเลย เร็ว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 ดีใจดีใจได้เหรียญแล้วไปดูซิว่าจะได้อะไร ใครหยอดเหรียญ มาแล้วหนึ่งอัน มา แม่ดูให้อุ้ยเครื่องบิน เครื่องบิน ต่อไปอีกหนึ่งอัน ชำนาญมากเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมายัง มาแล้วอุ้ยสีเหมือนกันหรือเปล่า แค่เดนอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักมากจริงเหรอเร็วๆเดี๋ยวเราไปแกะที่รถกันดีกว่าไป
คิตตี้
นี่ธรรมามาแกะไข่แล้วที่ธรรมาหยดไปเมื่อกี้โอ้ คิตตี้น่ารักมาก ไหนแม่ขอดูหน่อยสิ นี่แท้แดน <laughs> โอเคแล้วเราก็เข้าเซเว่นกันเสร็จแล้วใช่ไหมลูกนี่พี่เกลลี่หมดไปเท่าไหร่คะ
ใช่ ของเกลลี่หมดห้าสิบ
โอเคของพี่เกลหมดห้าสิบของน้องธันวาหมดเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
สี่สิบโอเคแล้วเมื่อกี้แท้แดนมาตอนนี้ธันวาก็มาถึงบ้านแล้วโอเคค่ะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย